การพัฒนากิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยใช้ โฟร์ เอ็น วัน ซี โมเดล ของโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว โดยนางภัทรามาศ กำนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนมีห้องสมุดเป็นเอกเทศ สำหรับบริการทั้งนักเรียน ครู บุคลากร ตลอดจนชุมชน โรงเรียนมีการบริหารจัดการ และการดำเนินงานการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีทักษะชีวิต และมีนิสัยใฝ่เรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง อ่านอย่างสม่ำเสมอตามความสนใจ โดยไม่จำกัดสถานที่ เวลา และเรื่องที่อ่าน การสร้างนิสัยรักการอ่าน เป็นการพัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน การพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้เรียนจึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสื่อโซเชียล การสื่อสารที่สามารถส่งผ่านถึงกันได้อย่างรวดเร็ว อาจมีผลทำให้การอ่านหนังสือของผู้เรียนลดน้อยลง โรงเรียนจึงมุ่งพัฒนากิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยใช้ โฟร์ เอ็น วัน ซี โมเดล ขึ้น ทั้งนี้ โฟร์ เอ็น หมายถึง โฟร์ Network การบริหารจัดการโดยการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายในการทำงานของโรงเรียนตามช่วงชั้น ได้แก่ ช่วงชั้นปฐมวัย ช่วงชั้นที่หนึ่ง ช่วงชั้นที่สอง และช่วงชั้นที่สาม และ วัน ซี หมายถึง One Community ได้แก่ผู้ปกครอง ชุมชนบ้านวังน้ำเขียว วิธีการดำเนินงาน ในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบด้วยการทำงานตามระบบวงจรเดมมิง หรือ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงานการบริหารจัดการ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ ขั้นวางแผน แผน ตั้งคณะกรรมการห้องสมุดประกอบด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนผู้เกี่ยวข้อง พัฒนาความร่วมมือกับชุมชน ทั้ง โฟร์ เอ็น วัน ซี ให้ได้ร่วมวางแผน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการ และการใช้ทรัพยากรร่วมกัน ขั้นปฏิบัติ ดู ครูประจำชั้น ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามแผนที่วางไว้ และพานักเรียนเข้าใช้ห้องสมุดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ดังนี้ เอ็น วัน ดำเนินกิจกรรม กระเป๋านิทานเดินทาง อ่านสร้างสุข มีเป้าหมายในการอ่านไม่น้อยกว่า หก เล่มต่อปี เอ็น ทู ดำเนินกิจกรรม พ่อแม่ลูกผูกพัน อ่านวันละหน้า มีเป้าหมายในการอ่านไม่น้อยกว่า สิบสอง เล่มต่อปี เอ็น ทรี ดำเนินกิจกรรม บันทึกการอ่านผ่านการคิดวิเคราะห์ มีเป้าหมายในการอ่านไม่น้อยกว่า สิบสี่ เล่มต่อปี เอ็น โฟร์ ดำเนินกิจกรรมกล่องหนังสือเชิงรุก บุกถึงห้องเรียน มีเป้าหมายในการอ่านไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เล่มต่อปี โดยประสานวันซี ผู้ปกครองชุมชนบ้านวังน้ำเขียวให้การสนับสนุน ดูแลช่วยเหลือ ทั้งนี้ คณะกรรมการห้องสมุด ร่วมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือและให้บริการห้องสมุด โดยเปิดบริการตลอดวัน และจัดกิจกรรมเที่ยงวันหรรษาทุกเที่ยงวัน วันละ สิบห้า นาที ตลอดปีการศึกษา ตรวจสอบการดำเนินการ เช็ค ติดตามและประเมินผลการดำเนินการ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หาข้อสรุปเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนพัฒนาการบริหารจัดการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่อไป ปรับปรุงพัฒนา Action นำผลการประเมินมาพิจารณาร่วมกับผู้เกี่ยวข้อง ทั้ง โฟร์ เอ็น วัน ซี หาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน และนำผลการประเมินไปดำเนินการใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงาน ผลการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยใช้ โฟร์ เอ็น วัน ซี โมเดล ของโรงเรียนบ้านวังน้ำเขียว สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีการบริหารจัดการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน มีโครงการกิจกรรม มีห้องสมุดที่มีทรัพยากรสารสนเทศ มีคณะกรรมการพัฒนางานห้องสมุด เป็นการส่งเสริมให้ครูสามารถสร้างสื่อกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี สอง คณะกรรมการพัฒนาห้องสมุด ตลอดจนครูประจำชั้นทุกชั้นเรียน สามารถดำเนินงานส่งเสริมนิสัยรักการอ่านได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คิดเป็นร้อยละร้อย สาม นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านครบทุกคน เป็นสมาชิกห้องสมุด คิดเป็นร้อยละร้อย สี่ นักเรียนใช้ความรู้จากการอ่านในการสร้างสรรค์สื่อ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดยุวบรรณารักษ์ งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ